ฮัลโหล ฮัลโหล ทุกคน วันนี้มาเจอกันนะคะ เช่นเคยกับ Venni159 ใน Dead by Daylight Mobile นะคะ วันนี้วินนี่จะพาทุกคนมารู้เรื่องราวของเดวิดคิงคนนี้นะคะ หน้าตามอมแมมเชียวกล้ามเป็นมัดมัด อุ๊ยน่าจะกัดแขนเล่นเบาๆ <laughs> เอาละเอาละเข้าเรื่องราวของเรากันได้แล้วทุกคน อ้อ แล้วอย่าลืมใครที่ผ่านไปผ่านมาในวันนี้ ก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องวินนี่ฝากด้วยนะคะทุกคน เอาล่ะ เข้าเรื่องของเรากันได้แล้วกับพ่อหนุ่มเดวิดคิงคนนี้ เรื่องราวของเขาจะเป็นยังไง ก็มาติดตามกันได้ไปพร้อมๆกันกับวินนี่ได้เลยค่ะ มาดูกัน ไหน นี่นะคะ เดวิดคิง นี่คือสาม perk ของพ่อหนุ่มเดวิดคิงของเรานะคะ มีอะไรนั้นเราจะไปเล่นกันในภายหลัง ตอนนี้เรามารู้เรื่องราวของเขากันก่อนค่ะ <coughs> ขอ test เสียงหน่อยนะ <coughs> ด้วยการที่เป็นลูกคนเดียวของครอบครัวอันมั่งคั่ง เดวิดคิง ดูเหมือนจะถูกลิขิตมาเพื่อเป็นผู้ยิ่งใหญ่ ในขณะเติบโตอยู่ในเมืองแมนเชสเตอร์นั้น เขาก็ได้แสดงศักยภาพเป็นอย่างดี ทั้งทางด้านกีฬาและวิชาการ และด้วยเส้นสายของครอบครัว ประตูทุกบานต่างก็เปิดรับเขาทั้งสิ้น เขาสามารถประสบความสำเร็จได้ในทุกเรื่อง หากไม่ใช่เพราะนิสัยอันชอบทะเลาะเบาะแว้งของตน เดวิดใช้ชีวิตอยู่ด้วยการชกต่อยอันสนุกสนาน สะใจ และขวนขวายที่จะได้ต่อยตี ความกำยำและความสามารถทางกีฬาของเขานำพาเขามาสู่การเล่นรักบี้ ที่ตัวเขาสามารถปลดปล่อยตัวเองและเอะอะได้อย่างแท้จริง คิงมีชื่อเสียงในฐานะมือใหม่ผู้มีอนาคตยาวไกล ที่บางครั้งก็เข้าขั้นบ้าระห่ำ การพุ่งทะยานสู่ความสำเร็จของเดวิดได้จบลงไปอย่างฉับพลัน เมื่อเขาควบคุมอารมณ์ไม่อยู่และเข้าทำร้ายร่างกายผู้ตัดสิน ทำให้ถูกแบนจากลีกไปตลอดชีพและจบอนาคตที่ผู้คนต่างคาดหวังว่าจะเป็นมืออาชีพที่ยืนยาวและประสบความสำเร็จ คิงไม่ได้กังวลอะไร การเงินไม่ใช่ปัญหา เขาจึงถือว่ามันเป็นการเกษียณก่อนกำหนดและมุ่งเป้าไปยังเรื่องสนุกสนานอื่นที่มีให้ท เมื่อเป็นอิสระจากข้อจำกัดของอาชีพ และด้วยความมั่งคั่งของครอบครัวตน เดวิดคิงจึงใช้เวลาส่วนใหญ่อยู่ในผับ ดื่ม ดูกีฬา และต่อยตี บางคนอาจบอกได้ว่าเขากำลังทิ้งชีวิตไปเปล่าๆ ผู้คนไม่มากนักที่จะรู้ว่าเขาเป็นนักทวงหนี้ในบางครา หรือเรื่องที่เขาต่อยตีอยู่ในคลับลับก็ต่อสู้ด้วยมือเปล่า เมื่อเดวิดคิงไม่ได้มาที่ผับอีกต่อไป เพื่อนที่เหลืออยู่เพียงน้อยนิดของเขาก็ไม่ได้แปลกใจอะไร พวกเขาคิดว่าในที่สุดเดวิดคิงคงได้สู้กับบางคนที่แข็งแกร่งกว่าตนเองแล้ว พวกเขาก็คิดถูกนะในบางความหมาย เอาละค่ะ เรื่องราวของเดวิดคิงก็สั้นๆนะคะ ใจความหลักๆของพ่อหนุ่มเดวิดคิงเลยคือเขารวย และเขาก็ชอบชกต่อยชอบใช้กำลังนะคะ อืม เรื่องของเดวิดคิงนี่สั้นมากเลยทุกคน อ่า แถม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  แถมด้วยกัน รู้จักกับ perk ของเดวิดคิงสาม perk นี้นะคะ สักแป๊บหนึ่งนะ จะมีอะไรบ้าง ขอ ขอเรียงเรียงก่อนนะ หาหา อันนี้คือที่เล่นไปก่อนหน้านี้ก่อนที่จะมาอัดคลิปนะ มีอะไรบ้าง อันนี้ถูกแล้ว อันนี้ แล้วก็นี่ โอเค อันนี้เอาออก อันนี้ไม่ใช่นะทุกคน เริ่มแรกเลย ก็จะเป็นนี่เลย ตายยากนะคะ คุณสามารถรับการโจมตีได้ และเมื่อได้รับบาดเจ็บ แตะที่คลังอะดรีนาลีนแล้วพุ่งไปข้างหน้าอย่างรวดเร็ว เพื่อหลีกเลี่ยงความเสียหาย กดปุ่มเปิดใช้งาน ความสามารถขณะวิ่งพุ่งไปข้างหน้า ขณะวิ่งพุ่ง ขณะวิ่งพุ่ง คุณจะหลีกเลี่ยงความเสียหายได้ ก่อให้เกิดความหมดกำลังเป็นระยะเวลา ห้าสิบ วิ คุณจะไม่ฟื้นตัวจากการหมดกำลังในขณะวิ่ง ก็จะประมาณว่า ฆาตกรเขาจะตีเรารอบแรกนะคะ แล้วเราก็จะบาดเจ็บ พอเราบาดเจ็บปุ๊บเนี่ย เราจะสามารถใช้ perk นี้ได้นะคะ เราก็จะวิ่งไล่ไป เมื่อฆาตกรเขาใกล้จะถึงเราเนี่ย เรากดปุ่มตายยากนี้ เราก็จะพุ่งไปข้างหน้า ก็จะประมาณนี้นะคะ มาดู perk ต่อไปนะคะ ไม่โอดครวญ คุณจะติดเอฟเฟกต์สถานะผุพังเป็นเวลาตลอดทั้งเกม เลือดอันเข้มข้นของคุณแข็งตัวเกือบทันที คุณจะไม่ทิ้งกองเลือดเอาไว้ เสียงร้องด้วยความเจ็บปวดจากอาการบาดเจ็บลดลง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตลอดเวลา ให้ความสามารถในการฟื้นตัวจากสถานะใกล้ตายได้อย่างสมบูรณ์ อันนี้ก็จะประมาณว่าเราเข้าเกมไป เราจะบาดเจ็บทันทีเลยทุกคน และเมื่อฆาตกรตีเราหนึ่งครั้ง เราจะล้มเลย และพอเราล้มปุ๊บ เราก็จะสามารถฟื้นตัวเองให้ลุกขึ้นมาได้นะคะ คือไม่ต้องรอให้เพื่อนมาชุบเรา แต่ว่าถ้าฆาตกรเขาตีเราล้มแล้วเขาแบกเราไปแขวนเลยเนี่ย อันนี้ก็เสี่ยงอยู่นะทุกคน เสี่ยงอยู่ perk นี้ก็มันก้ำกึ่งอะ อันตรายหรือจะไปหาแบบเป็นทางหนีรอดให้ตัวเองมันก็ได้เหมือนกันนะ แต่มันก็คือเสี่ยง ห้าสิบห้าสิบ เรามาดู perk ต่อไปกันดีกว่า เป็น perk นี้นะคะ เราจะอยู่รอดไปชั่วนิรันดร์ เพื่อนของคุณที่เหลือรอดอยู่ไม่กี่คนนั้นควรได้รับการคุ้มกันอย่างดีที่สุด ได้รับโทเค็นจากการกระทำใดๆต่อไปนี้ ช่วยออกจากตะขออย่างปลอดภัย รับการโจมตีเพื่อปกป้องผู้รอดชีวิตทุกครั้งที่ช่วยเหลือ หรือรับการโจมตีเพื่อปกป้องผู้รอดชีวิต คุณจะได้รับโบนัสทับซ้อนต่อโทเค็นในการได้แต้มเลือดทั้งหมด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สูงสุดถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ โดยจะได้รับแต้มเลือดโบนัสเป็นรางวัลหลังจากเล่นจบเกมแล้วเท่านั้น อันนี้จะเป็น perk ไว้แบบสะสมแต้ม เหมือนแบบฟาร์มแต้มอะทุกคน อืม เป็นฮีโร่ประมาณนี้ ก็คือช่วยออกจากตะขอเราก็จะได้แต้ม หรือบล็อก บล็อกให้เพื่อนรับ รับ damage แทนเพื่อนอย่างเงี้ย เราก็จะได้แต้ม มันก็จะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ทั้งสาม perk ของเดวิด แล้วเราจะลองมาเล่นกันในคลิปต่อไปนะคะ สาม perk นี้ แล้วเราจะเอา perk ไหนไปเพิ่มอีกหนึ่ง ขอใช้ อันนี้ ความยืดหยุ่น คุณจะได้รับความรู้สึกแรงกระตุ้นในสถานการณ์ที่ชี้เป็นชี้ตาย ได้รับความเร็วเพิ่มเติม สามเปอร์เซ็นต์ เมื่อซ่อมหรือทำลาย รักษา ปลดลงจากตะขอ กระโดดข้ามสิ่งกีดขวางชะล้าง เปิดประตู และการปลดล็อกในขณะที่ได้รับบาดเจ็บ โอเค ก็คือเหมือน เราเข้าไปเริ่มแรกเลยเราบาดเจ็บก็จะเหมือน match กันกับ perk นี้ก็โอเคเลยทุกคน ไว้มาพบกันต่อไปในคลิปหน้านะคะ จะเป็นยังไงกับ perk สาม perk ของเดวิด แล้วก็มีความยืดหยุ่นอีกหนึ่ง มาดูกันค่ะ สำหรับวันนี้ก็ บ๊ายบาย เอาล่ะค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็จบไปแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ช่องวินนี่ด้วยนะคะ ไปละเด้อ